ทำนายหน้ายังไงให้มียอดขายชิ้นแรกใช่ไหมครับวิธีที่ผมใช้ก็คือถ้าเป็นสินค้าที่ขายง่าย สินค้าที่ราคาต่ำเนี่ยผมจะใช้วิธีการทำคลิปประกอบเสียงเพลงก็ได้ ไม่ต้องออกกล้องไม่ต้องพูดหน้ากล้องก็ได้ อันเนี้ยอนุโลมได้ แต่ถ้าเกิดว่าราคาสินค้าเนี่ยมันสูงหลักพันขึ้นไปนะฮะผมจะใช้เทคนิคการขายโดยการใช้สคริปต์การขายนี่เข้ามาช่วย หรือที่เรียกว่าเทคนิคการขายนั่นแหละ แต่ว่าเราจะใช้เทคนิคการขายเนี่ยบวกกับการรีวิวปกติของเรา ซึ่งเทคนิคการขายเราเนี่ยครูชาก็มีสอนในหลักสูตรนายหน้า TikTok ของครูชา ถ้าอยากจะต่อยอดทักษะการขายของตัวเอง หรือว่าสร้างยอดขายได้เร็วๆก็ทักมาเรียนกับครูชาก็ได้ เทคนิคการขายที่ว่านั้นก็คือเราจะขายสินค้าชิ้นนั้นจากความต้องการของลูกค้าอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราจะขายไมค์ไร้สาย ไมค์ไร้สายเหมือนกันเนี่ยรู้ไหมครับว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยซื้อไปด้วยจุดประสงค์ที่ต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น คนที่หนึ่งซื้อไปเพื่อทำคลิปกินอาหาร อยากจะได้คุณภาพเสียงเวลาที่เขาเคี้ยวอาหาร ส่วนคนที่สองซื้อไปเพื่อรีวิวขายเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นเห็นไหมฮะความต้องการของสองกลุ่มเนี้ยจะแตกต่างกัน กลุ่มแรกจะเน้นถึงเรื่องคุณภาพเสียงมาก แต่กลุ่มที่สองจะเน้นถึงเรื่องของผลตอบแทนก็คือรายได้มากกว่าถูกต้องไหมฮะแล้วถ้าเราสามารถมองเห็นความต้องการของลูกค้าได้แบบนี้นะฮะหมายความว่าเรามีโอกาสครึ่งหนึ่งแล้วที่จะปิดการขายสินค้าชิ้นนี้ เพราะเราสามารถใช้สคริปต์ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยคำถามก็คือว่าเราจะรู้ความต้องการของลูกค้าได้ยังไงคำตอบก็คือการอ่านความต้องการของลูกค้าจากสินค้าที่เรามีอยู่ ซึ่งการอ่านของลูกค้าเนี่ยจะมาอธิบายใน อี พี ที่สอง แต่ อี พี นี้ประเด็นก็คือให้เรารู้ก่อนว่าถ้าเราจะขายสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับอย่าขายสินค้าด้วยความต้องการของลูกค้าแค่อย่างเดียว เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงคนที่จะซื้อไมค์สองคนสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้วิธีการอ่านความต้องการของคนดูจากตัวสินค้าพิมพ์คำว่ารอไว้ด้านล่างเดี๋ยวอีกสองชั่วโมงผมขอเวลาทำคลิปก่อนแล้วจะโพสต์ลงให้ดูในช่องครูชามาร์เก็ตติ้งนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ